คราวนี้ลองดูข้อที่1นะข้อที่1อากาศชื้นหนักกว่าอากาศแห้ง อันนี้ถูกหรือผิดครับ นะเพราะฉะนั้นอากาศชื้นหนักกว่าอากาศแห้งผิดนะ เพราะฉะนั้นอากาศแห้งเนี่ยมี ปริมาณน้ำหนักที่มากกว่ายกตัวอย่างเช่นในไนโตรเจนนะมีมากที่สุดใช่ไหมครับ แก๊สไนโตรเจนนะ มีประมาณ 78% เลย นะส่วนข้อ2ครับความชื้นจริง หรือความชื้นสมบูรณ์เนี่ยมีค่าสูงความชื้นสัมพัทธ์จะมีค่าสูงด้วยผิดครับ นะถ้าความชื้น สมบูรณ์สูงความชื้นสัมพัทธ์จะต่ำ ตรงนี้ต่ำครับ ข้อ2ก็ผิด ข้อที่3เมื่อน้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ ข้อ3ถูกครับ ข้อ4น้ำระเหยได้เมื่อน้ำเดือดเท่านั้นผิดเลย ถ้าเพราะนั้นถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ยเกิดการระเหยได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเดือด นะข้อที่5เราสามารถมองเห็นไอน้ำเป็นควันสีขาวลอยอยู่ได้ ผิดครับ ไม่มีควันนะครับข้อ6อากาศอิ่มตัวคืออากาศที่มีความชื้นสัมผัส100%ถูกต้องก็คือ 100% เต็ม 100% ไม่สามารถรับไอน้ำได้อีกแล้ว ข้อ7ไฮโกรมิเตอร์นะไฮโกรหรือไฮกอนะครับมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือวัดความชื้นในอากาศถูกต้องครับ ต่อมาข้อที่8อากาศที่อยู่ในสภาวะที่มีความชื้นมาก เป็นอากาศอิ่มตัวด้วยน้ำมากที่สุด ข้อ8ก็ถูกครับเพราะว่าความชื้นเราต้องนึกถึงไอน้ำต่อมาข้อ9อากาศที่มีความชื้นพอเหมาะทำให้รู้สึกสบายนะเป็นอากาศที่มีความชื้นสัมผัสต่ำกว่า50ตรงนี้ผิดเลยครับ ฉะนั้นถ้า รู้สึกสบายตัวความชื้นต้องเท่าไหร่ครับความชื้นสัมผัสต้อง 60% ตรงนี้เราแก้ไป ต่อมาข้อที่10นะความแตกต่างของอุณหภูมิ จากเทอร์โมมิเตอร์กระป๋องเปียกและกระป๋องแห้งมีมากค่าความชื้นจะน้อยลงอันนี้ถูกต้องเลย นะข้อ9ผิดนะ ถ้ากระป๋องเปียกกระป๋องแห้งเนี่ย มันมี ค่าแตกต่างกันมากความชื้นก็ น้อยครับยิ่งแตกต่างมากเท่าไหร่ความชื้นก็ยังน้อยลงเท่านั้น โอเคนะครับ ต่อมาในเรื่องของเมฆไม่แน่ใจว่าเมฆส่งชีตไปให้เราหรือยังเลย ส่งยังครับทั้งสองคน ต่อจากความชื้นเป็นเมฆไหม ลองดูให้หน่อยครับใช่เรื่องเมฆไหมเอ่ย
มีครับ
มีนะโอเคงั้นก็ต่อเลยนะเรื่องเมฆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเมฆ เพราะฉะนั้นเมฆเกิดจากความหมายเลยนะคลาว นะเมฆเกิดจากไอน้ำใช่ไหมครับก็คือวัฏจักรนั่นเอง นะไอน้ำ นะเกิดการระเหย นะครับและกันตัว กันตัวก็คือเกิดการอะไรนั่นเองคำว่ากันตัวเกิดการควบแน่นนะ ควบแน่นครับ เป็นหยดน้ำ และตกลงมาครับเป็นฝน เป็นฝนฝนเราเรียกว่าอะไรครับหยาดน้ำฟ้าใช่ไหม ตรงนี้เพิ่มไปความหมายของการเกิดเมฆ ต่อมาข้อ2นะครับชนิดของเมฆแบ่งตามความสูงจากพื้นดินได้ นะ3ชนิด ได้แก่1นะเมฆชั้นต่ำใช่ไหมครับ2เป็นเมฆชั้นกลาง แล้วก็3ครับ เป็นเมฆชั้นสูง นะเพราะฉะนั้นเมฆชั้นต่ำมีความสูงจากพื้นดินต้องไม่เกิน 2,500 เมตร ประกอบด้วยเมฆอะไรบ้าง 1ก็คือสเตตัส2ครับ สเตโตคิวมูลัส3ครับนิมโบนี่เมฆฝน นะครับนิมโบสเตตัส4ครับ คิวมูลัส สุดท้ายครับ5คิวมูโลนิมบัส ต่อมาข้อ4นะ ข้อ4ถามว่าเมฆชั้นกลาง มีความสูงจาก พื้นดิน นะประมาณเท่าไหร่ครับเมฆชั้นกลาง 2,500 นะครับถึง 6,500 เมตร เพราะฉะนั้นเมฆชั้นกลางเราต้องประกอบด้วยนะขึ้นต้นด้วยอะไรครับคำว่าอันโตนะ1อันโตคิวมูลัส2ครับอันโตสเตตัส ต่อมาข้อ5นะข้อ5เมฆชั้นสูง มีความสูงจากพื้นดินนะครับตั้งแต่ 6,500 เมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมฆชั้นสูงต้องประกอบด้วยนะครับคำขึ้นต้นคำว่าเซอร์นะ1เป็นเซอร์รัส2ครับเป็นเซอร์โรสเตตัส3ครับ เซอร์โรคิวมูลัส ต่อมาข้อ6ครับชนิดของหยาดน้ำฟ้าได้แก่อะไรบ้าง หยาดน้ำฟ้าได้แก่1ก็คือฝนใช่ไหมครับ2น้ำค้าง นะ3ครับลูกเห็บ4หมอก แล้วก็5ครับหิมะ นี่เป็นหยาดน้ำฟ้าหมดเลย โอเคผ่านนะครับ ต่อมา ให้เรา ติ๊กถูกนะนอกข้อความที่จัดเป็น หยาดน้ำฟ้า ทำเองนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิด ลองให้เวลาสัก2 นาทีนะ ลองดูครับ อันแรกนี้เราน่าจะได้อยู่นะครับอะไรบ้างที่จัดเป็นหยาดน้ำฟ้า1น้ำค้างใช่ไหม นะเมื่อกี้เราเพิ่งเติมไปเองนะครับ1น้ำค้างแข็งไม่ใช่นะครับ3ฝน นะ4หมอก เมฆไม่ใช่นะครับ6หิมะ แล้วก็7ลูกเห็บ ตรงกันไหม นะต่อมา ให้เราดูครับข้อความไหนถูกข้อความไหนผิด ข้อ1เมฆเป็นไอน้ำผิดเลยครับ นะไอน้ำต้องเกิดการควบแน่นใช่ไหมครับกลายเป็นหยดน้ำ นะข้อ2การควบแน่นของเมฆทำให้เกิดฝน นะไม่ใช่การควบแน่นของเมฆครับต้องเป็นการควบแน่นของ ไอน้ำ ข้อ2ก็ผิด นะต่อมาข้อ3เมฆเป็นกลุ่มของละอองน้ำ ถูกครับนะละอองน้ำหรือเป็นหยดน้ำนั่นเอง ข้อที่4ละอองน้ำที่รวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากทำให้เกิดฝนครับ ถูก นะเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำหนักมากเนี่ยแสดงว่ามันต้องเกิดการควบแน่นนะรวมตัวกันเกิดการควบแน่นเกิดขึ้น ข้อที่5เมฆและฝนเป็นรูปแบบหนึ่งของหยาดน้ำฟ้าหยาดน้ำฟ้าใช่เมฆไหมไม่ใช่นะแต่ฝนใช่ นะตรงนี้ต้องอ่านดีๆนะครับ ผิดครับ ต่อไปก็6ฝนตกเนื่องจากเมฆมีมวลมาก ผิดครับ ต้องเป็นน้ำหนัก นะข้อ7เมฆสีเข้มหรือดำ เนื่องจากมีมลพิษอากาศในเมฆโหผิดเลยนะข้อนี้ ข้อที่7ไม่ได้เกี่ยวกับมลพิษอากาศเลย นะข้อที่8เครื่องมือวัดปริมาณน้ำฝน เรียกว่าเรนเกจ ตรงนี้ถูกครับ ต่อมาข้อ9หยาดน้ำฟ้าคือหมายถึงน้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งหรือของเหลว ตกลงมาสู่พื้นโลกถูกต้อง ถ้าของแข็งก็คืออะไรครับยกตัวอย่าง หิมะถ้าของเหลวก็ยกตัวอย่างก็คือฝน ข้อ10ครับอีกหนึ่งข้อการวัดปริมาณน้ำฝนวัดเป็นหน่วยมิลลิเมตร นะมิลลิเมตร M เล็ก M เล็กนะครับมิลลิเมตรนะข้อ10ก็ถูก นะ M ตัวนี้เรามาจากคำว่ามิลลิ M ตัวนี้คือเมตร นะก็รวมกันเป็นมิลลิเมตร อ่ะโอเคครับงั้นสัปดาห์หน้าก็จะมาต่อเรื่องเมฆ แล้วก็พายุฤดูร้อน โอเคครับงั้นวันนี้ไว้แค่